สวัสดีครับกลับมาพบกับผม KuhakuPT นะครับ วันนี้เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ เป็นเทปที่อะไรแล้วไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพาเปิด ของเก่ากรุของเก่าสะสมเก่าแต่สมัยเด็กครั้งที่2นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอันที่แม่ ได้แยกของไว้แล้วนะครับ นี่ครับที่มาดูอาจจะไม่ได้ของสะสมเก่าทั้งหมดครับนี่ครับอยู่ในถุงนี้เลย แม่ได้แยกหมวดไว้บ้างแล้วครับ อาจจะไม่ได้ของสะสมเก่าทั้งหมดนะครับ อาจจะมีภาพวาดเก่าๆของผมในสมัยที่ผมเคยวาดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน เรื่องโปรดของผมอย่างเช่นดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็มีสมุด เก่าๆของโรงเรียนการศึกษาอะไรไม่รู้ว่าผมทำอะไรไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เก่าๆนะครับ เดี๋ยว จะมาค้นอีกมีพวกสติ๊กเกอร์พวกสมุดติดสติ๊กเกอร์สมุดระบายสีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า มันจะมีอะไรบ้างข้างในนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับมาเริ่มกันที่ สมุดก่อนเลยแล้วกันครับ นี่ครับสมุด โรงเรียนการศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นภาพวาดดราก้อนบอลตอนยังเป็นเด็กนะครับโอ้โหมีเขียนเกี่ยวกับการ์ตูนดราก้อนบอลไว้นะครับโอ้โห สภาพ เก่ามากครับ โอ้ นี่ครับเขียนเกี่ยวกับเรื่องดราก้อนบอลไว้ข้างใน มีภาพโอ้โหภาพดีวีดีหลุดไปแล้วครับตัดมาติด นะครับ ตัดศึกเขียนรายละเอียดศึกประลองนะครับถ้าอย่างนี้ แล้ววัน GT ตอนที่เท่าไหร่ เขียนสรุปไว้ สมัยเด็กนะครับ นะครับชิ้นที่1นี่ก็น่าจะเป็น สมุดระบายสีดราก้อนบอลนะครับ สำนักพิมพ์นี่ครับ WN Book มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับโอ้หายไปลูกหนึ่ง หายไปหนึ่งลูกครับ ยังไม่มีร่องรอยการระบายสีนะครับ นี่ครับ ไม่มีร่องรอย โอ้โห อันนี้คือ แซนดี้ตอนเด็กที่ทำไว้ครับนี่ ดูสภาพ <laughs> แซนดี้ตอนเด็กนะครับเคยนั่งทำอยู่สภาพยับเยินไปหมดแล้ว นี่ โอ้สติ๊กเกอร์นูนครับ สติกเกอร์ครับสติกเกอร์ นี่ก็น่าจะเป็นสมุดระบายสีครับไม่เคยระบายครับซื้อสะสมไว้ เช่นกันครับ นี่น่าจะมีสติกเกอร์ ไม่เคยระบายสักเล่มนะครับซื้อสะสมไว้ ตัวนี้เป็น นิทานนี้ไม่น่าจะได้ซื้อน่าจะมีคนให้มานิทานภาษาอังกฤษ สติกเกอร์ดราก้อนบอลครับ มีแปะไปบ้างแล้วครับ หรือหลุด นี่ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ดราก้อนบอลนะสติกเกอร์ดราก้อนบอล เพียบครับเพียบนะครับ นี่ก็สติกเกอร์อีกแล้วครับ นี่ บอกสร้างสมัยเรียนแบบนี้ฮิตมากนะครับที่เป็นสายยืดเนี่ย สายสองสายนี่ครับ สองสตางค์รายดราก้อนบอลนะครับ น่าจะตอนมัธยมประถมนี่ครับ โอ้โหสุด หนังสือการ์ตูนเก่าเก่าโดเรมอนกับนักสู้แห่งทะเลทรายเล่ม3เอามาต่อกันที่การ์ดนี่ครับ นี่การ์ดดราก้อนบอล นี่เป็นการ์ดดราก้อนบอลนะครับ ล้วนเลยนะนี่การ์ดดราก้อนบอล แยกไว้นะครับนี่ครับการ์ดดราก้อนบอลให้ดูส่วนหนึ่งครับ มีดิจิมอนด้วย อันนี้เป็นการ ลิขสิทธิ์ครับนี่ครับลิขสิทธิ์ <coughs> โอ้ยต้องมานั่งแยกครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับลิขสิทธิ์ นี่มีตาโตเอแอนิเมชันนะครับ not for sale นะครับ เห็นไหมครับ กล่องนี้ก็เหมือนกันครับแต่ไหม มีดิจิมอนหลุดมาใบช้างน้อย เห็นไหมครับ ลิขสิทธิ์นะครับ มีลิขสิทธิ์ ตัวนี้ นี่การ์ดจากบันไดนะครับ นี่ครับตัวนี้ การ์ดจากบันไดครับเห็นเขียนว่าบันได Made in Japan อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดปลอมตัวนี้ มูเทโรชิการ์ดปลอม เนี่ยเป็นการ์ดดราก้อนบอลนะครับ โอ้ โหเดนย่าสมัยก่อนดูสภาพ เนี่ย ดูเดนย่าสมัยก่อนสภาพเละไปหมดแล้ว โอ้โหต้องมานั่ง แยกอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูให้ดูอีกทีโอรินยา ดูสภาพยับเยินครับ โอ้นี่ชิเกรต ฝรั่งชิเกรตนะครับอันนี้ก็ลิขสิทธิ์นะครับ ขนมฝรั่งชิเกรต มีอยู่ประมาณ10กว่าใบถ้ารวมกองนี้ด้วยนะครับน่าจะเพิ่มเป็น10ใบ เดี๋ยวไว้นั่งแยกนะครับ แล้วก็บอล อันนี้ โอ้โหเนี่ยสมุด ดาวน์โหลดเกมมือถือสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรหัสกดเกมให้นะครับต่างๆโหลดทีมโหลดเสียงเพลง เสียตังค์นะสมัยก่อนผมจำไม่ผิด โทรไปเบอร์นี้เบอร์นี้ แล้วก็นี่ไพ่ดราก้อนบอล ไพ่ดราก้อนบอลนะครับ ไพ่ปอบนะครับนี่ครับ เยอะอยู่นะไพ่ดราก้อนบอลเนี่ยลูกเล็กๆดราก้อนบอลครับ นี่ครับดราก้อนบอล นี่การ์ดดราก้อนบอลนี่การ์ดปลอมมั่งการ์ดแท้บ้างไม่แน่ใจต้องดูข้างหลังว่าผลิตจากไหนอะครับนี่ครับ กองนี้ โอ้ส่วนใหญ่เป็นดราก้อนบอลนี้ก็ดราก้อนบอลครับอันนี้ไม่แน่ใจมาจากอะไรนะครับต้องดู แต่นี้น่าจะปลอมแน่ ซุนวูคงครับดูชื่อ ส่วนใหญ่จะหนักที่ดราก้อนบอลครับนี่ครับ มีเหรียญดิจิมอนหลงมาหนึ่งครับเหรียญดิจิมอน แล้วก็ ของเล่น นี่อะไรไม่รู้ นี่ก็การ์ดดราก้อนบอลแม่แยกหมวดไว้ให้แล้วเดี๋ยวเหลือแค่ผมมาจัดเรียงค้นอีกทีว่ามันมีอะไรบ้าง ในกองนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ครับประมาณเท่านี้นะครับวันนี้ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้า พบเจอของเก่าอีกเดี๋ยวจะเอามาให้ดูผมคิดว่าผมน่าจะมี นี่ครับพวกดิจิมอนตัวนี้เยอะนะครับเดี๋ยวจะวันหลังจะไปค้นมาให้ดูนะครับถ้าหาเจอ แล้วถ้ายังไง ใครอยากชมก็ เข้ามาเพิ่มยอดวิวรายการอื่นให้ผมหน่อยนะซึ่งถ้าไม่เป็นเปิดการ์ดหรือเปิดของนี้รู้สึกยอดวิวต่ำเหลือเกินยังไงก็ขอฝาก ช่องของผมด้วยนะครับ KuhakuPT นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามเพจ KuhakuPT ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย